Hi ยังพบกับyamyeol official แล้วนะคะ ก็คือจะมาอัปเดต ก็คือวันนี้วันที่ 16 ใช่ไหม ก็ วันนี้เหมือนเขาจะถ่ายทอด ที่ป้อไป ถ่ายเพลงที่งาน CCTV ก็คือเล่นเทรนตอน 3 ทุ่มทุกคนก็เล่นเทรนกันได้ ก็คือหล่อมาก ก็ มีอีปอแสดงกับลูกคุณ กัวฟู่เฉิงหรืออะไรนี่แหละ แบบดาราแบบรุ่นแบบเดอะๆแล้วอะก็คือยัง เขายังวัยรุ่นอยู่เลย ก็ยังหล่ออยู่ อีปอก็หล่อมาก เฮ้ย เดี๋ยวไปหวีดเดี๋ยวไปเล่นเทรนกัน ก็ มาอัปเดต หนังพี่จ้านกันเหมือนเดิม ก็คือบ้านของ Forever 0905 ของเรานะคะ ก็คือจากของบ้านพี่หนิงบ้านอีจาน ก็คือ พี่หนิงเขาประกาศ ยกเลิกวันที่ 19 ที่จะถึงนี้ 19 กุมภาเนี่ย ก็คือบ้านพี่หนิงเขาจัด4รอบ ก็คือ 19 กุมภา 21 กุมภา 22 กุมภาแล้วก็วันที่ 14 มีนา ตอนนี้ก็คือยกเลิก 19 19 ก็จะยกรวบไปวันที่ 14 มีนา ก็คือ 19 ไม่มีแล้ว ก็เป็นวันที่ก็เหลือแค่เดือนนี้ก็เหลือ 21 กับ 22 ซึ่งเราไปแค่วันเดียว ก็คือวันที่ 22 ก็คือวันอาทิตย์นี้ 19 ไม่ได้ไปแล้วพรุ่งนี้วันฉายวันแรกรอบสื่อด้วย ก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน น้องไม่ว่าง <laughs> น้องติดภารกิจเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะเอาท่าไหนดี ก็คือได้ไปวันที่ 22 วันเดียว แล้วก็ 14 ก็ งงแล้วเนี่ย ตอนแรกก็เลยกลายเป็นเหลือ 3 เนาะ 21 22 แล้วก็วันที่ 14 มีนา เราก็ได้ไป 2 รอบ ก็คือ 22 กับวันที่ 14 21 ก็ไม่ได้ไป เสียดายเนาะ แต่ก็แบบ มันไม่ได้จริงๆเวลา โอเค โดนยกเลิกไป แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ตามนั้น ได้เท่าที่ไหว จริงๆ โอเค เดี๋ยวไปหวีดป้อต่อ เดี๋ยวไปฟังเพลงต่อ เจ๊ ปอน่ารักมาก ป้อไม่ได้ผมหยิกผมหย่องแล้ว ป้อหล่อ ทรงผมตอน 2019 ที่เขาเทียบ เลิศเนาะความแบบเปรียบเทียบกัน แล้วคือป้อหน้าเด็กป้อก็ยังไม่ได้แก่ขึ้นเลย พี่ป้อของเราแม้จะ28แล้ว โอเคค่ะ มาอัปเดตประมาณนี้ละกัน เดี๋ยววันงาน เราต้องได้รางวัลเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เป็นไปได้หวยก็ไม่ถูกไง เป็นไปถ้าถูกก็จะลาง ก็จะลา แล้วก็จะไปวันที่21 22แต่หวยไม่ถูกเนาะซื้อ62ออก63เฉียดตลอด โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ ถ้ามีอะไรอีก ง่วงละบอน้อง เอากีบบียังมาไม่ถึงเลยเนี่ย ดี แต่ว่า ช่างมันเถอะยังไงก็19ก็ไม่ได้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันวันที่22แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย
อัปเดตเพิ่มเติมบ้านคุณก้อยก็ย้ายจาก พารากอนสยามภาวลัยไป เมเจอร์รัชโยธิน